มีเรื่องจากที่ตลาดหลังบขส.สระบุรีมาอีกเรื่องกล้องวงจรปิด ภาพของคนมาซื้อหมู แล้วคือรอนานมันไม่ไหวทะเลาะกับพ่อค้าขายหมูแล้ว เอาปืนมายิงเขาฮะ นี่ทะเลาะกันหลายชั่วโมงแล้วนะครับรอบที่ย้อนมาเนี่ย คือรอบที่กลับไปเอาปืนมา แล้วก็เล็งยิงเห็นไหมฮะ อืม
สามนัดค่ะ
นี่ เอาเป็นว่า ผู้ชายที่เอาปืนมายิงเนี่ย มายืนซื้อหมู แล้วนี้รอนานเมียของเจ้าของแผงหมูเล่าให้ฟัง รอนานบอกเมื่อไหร่จะได้ทำไมไม่ได้สักที เมียของเจ้าของแผงหมูบอกรอแป๊บหนึ่งนี่โวยวาย โวยวายทะเลาะ คุณสาโรจน์ที่เป็นเจ้าของแผงหมูก็เลยด่าเปิงไปให้ว่าทำไมพี่ไม่รอหน่อยใจเย็น ไม่พอใจด่ากันหยาบ แล้วก็เดินออกจากร้านไป หายไปหลายชั่วโมงทีเดียวนะครับ กลับมารอบนี้ลงจากรถทีแรกคนเห็นนึกว่ามาคนเดียวเอาปืนแล้วก็ปี่มายิง ไล่ยิงคุณสาโรจน์ คุณสาโรจน์เนี่ย แกวิ่งฮะแกไม่อยู่เมียแกก็ไม่อยู่ตอนนั้นน่ะโดนยิง จังหวะที่มันยิงสามนัดนี่ก้มลง กระสุนก็เลยโดนแขนวิ่งกระโดดกำแพงเลยฮะช่วงนั้น
อืม
หนีไปแล้วลูกน้องคุณสาโรจน์ ที่ทำแผงหมูด้วยกันไปดักรออยู่ฝั่งนู้นของกำแพง เอาไปส่งที่โรงพยาบาล ตอนหลังพอมาไล่ดูกล้องวงจรปิดตำรวจถึงจะมาทราบว่าคนที่เอาปืนมายิงคุณสาโรจน์ชื่อว่าอุดมเป็นคนขายข้าวมันไก่นะครับ ไปตามตัวที่บ้านไม่เจอแล้วครับ เห็นว่ากบดานอยู่ที่แก่งคอยสระบุรี ตำรวจเลยพาไปล้อมบ้านตอนที่ไปเจอนี่นั่งกินเหล้าเมาอยู่
คือเมาเลยอะค่ะ นั่งย้อมใจอยู่ก็เลยต้องคุมตัวมาสอบปากคำนะคะ ซึ่งทางนายอุดมก็รับสารภาพค่ะว่าไปยิงเขาจริงๆ คือยิงพ่อค้าเขียงหมูจริง ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเขวี้ยงทิ้งไปแล้วตอนที่หนี แถวแถวถนนสุดบรรทัดอะค่ะ ตอนนี้ยังไม่เจอปืนนะคะ แต่ว่าก็เนี่ยจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว สรุปก็คือยิงเขาไปสามนัด
รอไม่ได้หมูดิบคือได้ได้ช้า
อืม ไม่น่าเชื่อนะ ไปซื้อหมูแล้วรอนาน
อืม
ยิงกันเลย